วัสดีครับ ผมนพหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Ducati Scrambler 800 Full Throttle นะครับ ตัวนี้เป็นรถตัวแต่งพิเศษมาจากโรงงานนะครับผม แต่งชุดกำลังอัดท่อกองกล่องมาจากโรงงานแล้วนะครับ เรียกว่าเป็น limited เลย ตัวนี้เป็นรถเจ้าของเดิมอยู่เบตงนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ รถสภาพสวยใสใหม่กิ๊บเลยครับตากล้องพาเดินรอบคันได้เลยครับ ตัวรถเป็นตัวรถปี 2015 นะครับ เลขไมล์ 23,065 กิโลเมตรแท้ๆนะครับ รถร้านเราการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับพามาเดินดูรอบๆชมรอบๆคันกัน นี่ป้ายจะเป็นป้ายเบตงนะครับ จุด mark หัวน็อตจากศูนย์นะครับ รถเช็ค service ศูนย์ดูคาติหาดใหญ่ตลอดนะครับ ครับ หลักๆเลยพวกส่วนควบตอนนี้ก็ยังจะเป็น mark เดิมอยู่นะครับครับ นี่ก็ชุดแต่งพวกนี้ออกมาจากโรงงานเลยนะครับ จะมาสภาพนี้เลย มาดูตำหนิกันนะครับ รถตัวนี้คันนี้จะมีตำหนิอยู่นิดนึงด้านขวา รถรอยล้มแปะมาด้านขวานะครับ รอยล้มแปะก็ยังมีอยู่ตามนี้นะครับ นี่ตุ้มปลายแฮนด์แล้วก็ที่กระจกนิดนึง แต่ว่าดีที่ว่าคันนี้มีกันล้มนะครับ มีกันล้มกลาง กันล้มกลางนี่เป็นของไลท์เทคเลยนะครับ เป็นรอยนิดนึง ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึง ไล่มาเลยครับตากล้องครับ โดนกัดปลายท่ออ๋อตำหนิจากอุบัติเหตุนะครับที่จอดล้มจากการใช้งานครับตำหนิจากการใช้งานมาฝั่งนี้ครับ มีหน่อยหนึ่งนี่นะครับ แทบจะมองไม่เห็นเลย แล้วโดนบนสติ๊กเกอร์นิดนึง แล้วตรงบนสีดำนี้นิดนึงครับ แล้วก็ตรงนิดนึง รอยขอบกางเกงนะครับ ขอบกางเกงแต่ขายึดแต่นี่เป็นเหล็กรูอันนี้มาใส่เพิ่มนะครับ สีพ่นอาจจะถลอกไปบ้างครับ ก็มีที่แต่งเพิ่มมาก็เป็นแตรนะครับ เป็นแตรเพีย แตรเพียคู่นะครับ เป็นแตรหอยเสียงลั่นมาก กันล้มไลท์เทคที่ใส่เพิ่มมาครับ ส่วนอื่นก็เป็นชุดแต่งโรงงานนะครับ มาดูอะไรกันนี่แทบไม่มีอะไรให้รีวิวเลย รถใหม่มาก ยางนะครับ ยางเปลี่ยนแล้วนะครับ ใหม่พร้อมใช้เลยหน้าหลังครับ โซ่สเตอร์ใหม่นะครับ มาฟังเสียงท่อฟังเสียงเครื่องกันตากล้องไปด้านนู้นนะครับ อันนี้ก็ กันดีดหลังนี้จากศูนย์เลยนะครับตรงรุ่น ตุ้มแกนล้อหลังแกนล้อหน้าผ้าเบรกนี้เหลือๆเลยนะ ผ้าเบรกหน้า เปลี่ยนใหม่มาแล้วตามระยะทางตอน10,000 กว่าโล จานเบรกหน้าเต็มนะครับ ตามเลขไมล์เลย มา ดูหน้าไมล์ครับ เลขไมล์ 23,000 กว่ากิโล มีขยับบ้างบางทีเอารถไปขับวอร์มนะครับ โอเคนะครับมันก็เสียงก็แทบจะเดิมโรงงานเสียงไม่ลั่นมากนะครับโอนขนส่งได้เข้าตรวจตลอได้ตามสบายราคาค่าตัวอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับ ออกรถจ่ายดาวเพียง 46,000 บาทจบทุกอย่าง โอเคนะครับ Ducati ตอนนี้มีเหลืออยู่3คันมี Scrambler Ducati Fighter 848 King Naked นะครับตัวนี้ ของแต่งล้นๆเลย เริ่มจะเก่าเก็บสะสมกันแล้ว ครับแล้วก็ทรงเดียวกับ Scrambler ก็จะมี Classic 500 นะครับเป็นค่าย Royal Enfield ครับแล้วก็มี Ducati อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Devil นะครับ Ducati Devil 1,200 Dark โอเค สนใจคันไหนก็ ทักกันมาได้ วันนี้นพหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์บ๊ายบายเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ